คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูการฝันร้าย สิบ เรื่องที่มนุษย์เห็นยามนิทราบ่อยที่สุดครับ การนอนหลับสนิทและตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นแจ่มใส ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างยากในยุคสมัยนี้ครับ เพราะคนส่วนใหญ่มักถูกรุมเร้าด้วยภารกิจและความเครียดในชีวิตประจำวัน จนไม่สามารถจะนอนหลับฝันดีได้ทุกคืนอย่างใจปรารถนา แต่คุณทราบหรือไม่ครับว่าฝันร้ายที่ชวนขนหัวลุก รวมทั้งการฝันเรื่องแย่ๆที่ทำให้เราโมโหโกรธา หรือเศร้าเสียใจสุดขีด จนต้องร้องไห้โฮออกมาตอนตื่นขึ้น ล้วนมีความหมายในทางจิตวิทยาแอบแฝงอยู่ทั้งสิ้น ดอกเตอร์มิชาเอล เชเรดิน หัวหน้าห้องปฏิบัติการที่ศึกษาวิทยาศาสตร์ของการนอนหลับ ประจำสถาบันสุขภาพจิตกลางของเยอรมนี บอกกับเว็บไซต์ Business Insight ว่าฝันร้ายส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่ผู้คนนั้นได้ประสบในชีวิตจริงตอนตื่นนอน ซึ่งคนทั่วโลกมักจะฝันถึงสิ่งเหล่านี้เหมือนๆกัน ในงานวิจัยที่ดอกเตอร์ชเรดินและคณะได้ทำไว้ โดยลงตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ระดับคลินิกด้านการนอน หรือ เจ ซี เอส เอ็ม เมื่อปี สองพันสิบแปด ระบุว่าฝันร้ายนั้นคือวิธีที่สมองจัดการกับอารมณ์และความคิดที่ติดค้างอยู่ในใจ โดยแสดงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกออกมาเป็นภาพและเรื่องราวให้เราได้เห็นในยามค่ำคืน ซึ่งหากเราทราบถึงความหมายที่แฝงอยู่ในความฝันเหล่านี้ ก็จะช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง และมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นจากการสัมภาษณ์อาสาสมัคร หนึ่งพันสองร้อย คน โดยให้เล่าถึงประสบการณ์เลวร้ายที่พวกเขาพึงจะฝันเห็นเป็นเรื่องล่าสุด ทำให้ทีมผู้วิจัยสามารถรวบรวมข้อมูลมาจำแนกเป็นฝันร้าย สิบ ประเภท ที่มนุษย์มักฝันเห็นกันบ่อยที่สุดได้ดังนี้ มาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ สัตว์น่าขยะแขยงบุกบ้าน หลายคนอาจเคยฝันเห็นฝูงมด หนอน แมลงชนิดต่างๆ รวมทั้งหนูท่อที่น่าขยะแขยง พากันยกพวกเข้ามาในบ้าน หรือขึ้นมาไต่ตอมตามตัวคุณเอง จนต้องปัดป้อง หรือวิ่งหนีกันวุ่นวาย ความหมายที่แฝงอยู่ในความฝันนี้มีทั้งนัยยะโดยตรงและโดยอ้อม ในทางหนึ่งอาจหมายถึงความวิตกกังวลเรื่องสุขอนามัยและความสะอาดภายในบ้านของคุณจริงๆ แต่ในอีกทางหนึ่งอาจหมายถึงความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยในเรื่องต่างๆ อันเนื่องมาจากที่อยู่อาศัยเป็นเหตุ ถัดมาอันดับที่ เก้า ภูตผีปีศาจหลอกหลอน แทบทุกคนน่าจะเคยฝันเห็นสิ่งลึกลับน่ากลัว หรือฝันไปว่าผีหลอกวิญญาณหลอน ซึ่งสิ่งนี้อาจหมายถึงความกลัวในจิตใจที่ผู้นั้นมีต่อบุคคล ซึ่งเคยล่วงละเมิดหรือทำร้ายกันมาก่อน รวมทั้งสะท้อนถึงความหวาดระแวงว่าบุคคลอันตรายดังกล่าวได้เข้ามาอยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย อย่างไรก็ตามคนส่วนใหญ่สามารถฝันเห็นภูตผีปีศาจโดยไม่ต้องมีปมความหวาดกลัวในจิตใจดังข้างต้นเพราะผู้ที่ร่างกายเป็นอัมพาตขณะหลับซึ่งเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างสมองส่วนที่ควบคุมอวัยวะต่างๆให้อยู่นิ่งกับสมองส่วนที่ควบคุมการนอนหลับจะฝันเห็นสิ่งที่เรียกกันว่าผีอำได้บ่อยครั้งการที่เราถูกผีอำจนมองเห็นเงาหรือร่างที่น่าหวาดกลัวของอมนุษย์นั้นเป็นเพราะเราได้รับการปลูกฝังทางวัฒนธรรมมาตั้งแต่เด็กเกี่ยวกับความเชื่อในสิ่งเร้นลับดังกล่าวจนทำให้สมองตีความเป็นภาพผีที่เราคุ้นเคยจากภาพยนตร์หรือสื่ออื่นๆในยามที่ตื่นขึ้นกลางคันระหว่างการนอนหลับช่วง Rapid Eye Movement หรือ อาร์ อี เอ็ม ซึ่งมนุษย์มักจะฝันในช่วงเวลานี้ถัดมาอันดับที่แปดประสบหายนะภัยหากฝันว่าอยู่ท่ามกลางเหตุเพลิงไหม้น้ำท่วมฉับพลันหรือถูกโจมตีด้วยระเบิดนิวเคลียร์อาจเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองเพิ่งประสบกับหายนะภัยอย่างใดอย่างหนึ่งมาจริงๆและยังตื่นตระหนกตกใจไม่หายซึ่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญนนี้ทำให้สมองพยายามจัดการกับบาดแผลทางใจในรูปของความฝันแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เผชิญกับเหตุร้ายใดๆมาก่อนเป็นไปได้ว่าคุณมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคตรวมทั้งคาดการณ์ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในแง่ลบ ถัดมาอันดับที่เจ็ดว้าวุ่นใจวิตกกังวลโดยไร้สาเหตุ หลายคนไม่ได้ฝันเห็นสิ่งใดหรือเหตุการณ์ใดอย่างแน่ชัดแต่รู้สึกได้ว่าตนเองมีความเครียดหรือคิดว้าวุ่นใจถึงบางสิ่งบางอย่างที่บอกไม่ถูกในขณะที่กำลังหลับฝันอยู่บ้างก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจนั้นคืออะไรกันแน่ซึ่งความฝันแบบนี้อาจจะสะท้อนถึงความกลัวต่อสิ่งที่เรายังไม่รู้จักหรือไม่อาจคาดเดาได้ ถัดมาอันดับที่หกมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง หลายคนต้องตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยอาการหัวใจเต้นรัวหายใจหอบทีเหงื่อแตกเต็มตัวเพราะฝันว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งโดยต่อปากต่อคำกับคู่กรณีอย่างดุเดือดเลือดพล่านแม้จะไม่ได้ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันก็ตามความฝันนี้สื่อถึงความวิตกกังวลในเรื่องทางสังคมโดยคุณอาจกำลังมีปัญหาในเรื่องมนุษยสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆในชีวิตจริงคุณอาจกำลังกลัวที่จะต้องเผชิญหน้าเจรจากับคู่กรณีที่ขัดแย้งกันอยู่ก็เป็นได้ถัดมาอันดับที่ห้าเห็นโรคภัยและความตายความฝันที่บางวัฒนธรรมถือว่าเป็นลางร้ายเช่นการฝันว่าตนเองหรือคนที่รักเจ็บป่วยล้มตายอาจแสดงให้เห็นถึงความกลัวที่แฝงอยู่ในจิตใต้สำนึกในเรื่องของสุขภาพหรือสะท้อนถึงการที่สมองพยายามจัดการกับอารมณ์เศร้าเสียใจซึ่งมาจากการที่ญาติมิตรล้มป่วยหรือเพิ่งสูญเสียผู้ที่เป็นที่รักไป ถัดมาอันดับที่สี่ถูกติดตามไล่ล่า คนจำนวนไม่น้อยเคยฝันว่าตนเองต้องวิ่งหนีและหลบซ่อนตัวจากสัตว์ร้ายปีศาจหรือฆาตกรโรคจิตที่ติดตามไล่ล่าเอาชีวิต ความฝันที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยมากตอนตื่นขึ้นแบบนี้ ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณกำลังถูกปองร้ายในชีวิตจริง แต่หมายถึงความกลัวและวิตกกังวลต่อสิ่งที่คุณพยายามหลีกเลี่ยง ถัดมาอันดับที่สาม ประสบอุบัติเหตุ คนจำนวนมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเคยฝันว่าตนเองประสบอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการพลัดตกจากที่สูง จมน้ำ หรือประสบเหตุรถยนต์ชนประสานงากัน โดยผู้ชายจะฝันถึงเรื่องนี้ได้มากกว่าผู้หญิง การฝันเห็นอุบัติเหตุ สะท้อนถึงความกลัวหรือโฟเบียที่เป็นปมในจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการกลัวความสูง กลัวที่แคบ หรือกลัวห้วงน้ำใหญ่อย่างมหาสมุทร รวมทั้งแสดงถึงความกลัวตาย ความรู้สึกไร้อำนาจจัดการปัญหา และสื่อถึงความสิ้นหวังอับจนหนทางอีกด้วย ดอกเตอร์ชเรดินกล่าวอธิบายโดยเปรียบเทียบว่าสมองของคนเราเหมือนกับผู้กำกับภาพยนตร์ที่คอยสร้างและจำลองภาพสถานการณ์สิ้นหวังไร้ทางออก อย่างเช่นการดิ่งตกจากตึกสูงลงมาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่อาจช่วยเหลือตัวเองได้ เพื่อสื่อถึงความรู้สึกเปราะบางไม่มั่นคงที่เราเก็บกดไว้ในชีวิตจริง ถัดมาอันดับที่สอง เล่นบทบู๊สู้รบต่อยตี หากฝันว่าอยู่ในสงครามหรือเหตุต่อยตีทะเลาะวิวาทที่มีการใช้กำลังเกิดขึ้น อาจเป็นเพราะเพิ่งได้พบเห็นเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าว หรืออาจถูกโจมตีทำร้ายมาในชีวิตจริง แต่อีกนัยหนึ่ง ความฝันแนวบู๊ล้างผลาญอาจจะสะท้อนถึงความวิตกกังวลทางสังคม โดยคุณอาจกำลังกลัวว่าจะมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น หรือกำลังวิตกกังวลต่อเสียงวิจารณ์จากคนรอบข้างที่มุ่งโจมตีคุณอยู่ และอันดับสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง เผชิญความล้มเหลว ฝันร้ายที่ผู้คนทั่วโลกมีประสบการณ์ร่วมกันมากที่สุดได้แก่การฝันว่าตนเองประสบความล้มเหลวในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ส่วนใหญ่มักฝันว่าสอบตกไปทำงานสาย หลงทาง ทำของหาย หรือทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาด ฝันร้ายลักษณะนี้หมายความว่าคุณรู้สึกไม่มั่นคง หวาดหวั่น หรือขาดความมั่นใจในขีดความสามารถของตนเอง ทั้งในด้านการทำงานและการเป็นสมาชิกของครอบครัว บางทีคุณอาจรู้สึกว่ากำลังถูกจับจ้องตรวจสอบ หรือตกเป็นเป้าในการจับผิดของใครบางคนอยู่ และนี่คือฝันร้าย สิบ เรื่องที่มนุษย์เห็นยามนิทราบ่อยที่สุดครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ